พระราชญาณทัศน์ในการพัฒนาชาวสยามด้วยธรรมจริยาและวิชาการ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาธิคุณต่อปวงประชาอาณาราษฎรอย่างสูงยิ่ง จะเห็นได้จากความตั้งพระราชหฤทัยในการพัฒนาเด็กและเยาวชนด้วยศีลธรรมจรรยาและความรู้ทางวิชาการ ดังเช่น โคลงจินดามณี ปฐมกอกา ปฐมมาลา หนังสือสามเล่มที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ นอกจากทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงทานเพื่อพระราชทานเลี้ยงอาหารเด็กแล้ว ยังทรงโปรดอาราธนาพระสงฆ์มาสอนหนังสือเด็กที่โรงทานอีกด้วย ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกของสยามประเทศ ยิ่งพูนเพิ่มก็ยิ่งเติมพระกุศล บำเพ็ญผลมิได้ขาดในศาสนา ไม่เสื่อมสูญพูนพระราชศรัทธา ดังมหาเวสสันดรไม่ร้อนรน พระปรีชาญาณอันเฉียบแหลมในพระองค์อีกประการหนึ่งคือ การสั่งสอนธรรมจริยาสยามด้วยวรรณคดีทางพระพุทธศาสนา มีการจัดทำวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาสำคัญหลายเล่ม เช่นปัญญาสชาดกและมิรินทปัญหาเป็นต้น มีการแปลบทสวดและหนังสือจากภาษามคธเป็นภาษาไทย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สตรีในราชสำนักคัดลอกบทสวดออกแจกจ่ายเผยแพร่ นับเป็นการส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาของราษฎร และส่งเสริมการเปิดโอกาสทางการศึกษาสำหรับสตรี พระราชดำริให้วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และบำรุงด้านศีลธรรมจรรยา เห็นได้ชัดจากวัดยานนาวาซึ่งเป็นวัดโบราณเดิมชื่อวัดข้อควาย เมื่อทรงปฏิสังขรณ์วัดนี้ทรงโปรดให้สร้างพระเจดีย์มีฐานเป็นสำเภาขนาดเท่าเรือสำเภาจริง เพื่อเป็นคติแสดงถึงการบำเพ็ญพระบารมีธรรมในพระเวสสันดรชาดก ที่อุปมาสำเภาเป็นยานนำสรรพสัตว์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในเวลาเดียวกัน เพื่อเป็นหลักฐานการสอนให้ผู้คนรู้จักเรือสำเภาซึ่งครั้งหนึ่งเป็นเรือสำคัญในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในการค้าขายเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศนำรายได้สู่แผ่นดิน พร้อมกันนี้ได้พระราชทานนามพระอารามใหม่ว่าวัดยานนาวา จารึกองค์ความรู้ที่วัดราชโอรสาราม ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แสดงความเอาพระราชหฤทัยใส่ ที่จะให้วัดเป็นอาสมศึกษาที่เปิดกว้างให้ราษฎร นับว่าเป็นสุดยอดแห่งอาสมทางปัญญาที่พระราชทานไว้ คือจารึกสรรพวิชาความรู้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระอารามนี้ใหม่เกือบทั้งหลัง ถือเป็นการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่นานถึง สิบหก ปี เจ็ด เดือน นับแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จารึกที่วัดโพนี้แบ่งออกเป็นหมวดหมวด คือหมวดเวชศาสตร์ ได้แก่ความรู้ด้านการแพทย์และยาแผนโบราณ ตำราการนวดต่างๆ และอีกหมวดหนึ่งเป็นหมวดวรรณคดีคำสอน ตำราพิชัยสงคราม ความรู้ด้านภูมิศาสตร์ โดยจารึกสรรพวิชาเหล่านี้ลงบนแผ่นศิลาประดับไว้ที่ผนังพระวิหารพระระเบียง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเล่าเรียนศึกษาได้ตามอัธยาศัย ทรงโปรดให้ปั้นหล่อฤาษีดัดตนเป็นการสอนเรื่องกายภาพบำบัด พร้อมทั้งมีการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ ให้ศึกษาควบคู่กับตำราสมุนไพรไทย จารึกสรรพวิชาที่วัดโพนี้เป็นเสมือนมหาวิทยาลัยด้านอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องให้จารึกวัดโพ เป็นมรดกแห่งความทรงจำโลกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทุกวันนี้ยามใดที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้มาศึกษาหาความรู้จากอาสมแห่งปัญญาที่วัดโพนี้ ย่อมเป็นเครื่องย้ำถึงพระมหากรุณาธิคุณ และคุณค่าแห่งพระราชมรดกด้านการศึกษา ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ให้แก่ชาวไทยและชาวโลก พระปรีชาญาณอันประเสริฐนี้ทำให้คนไทยรุ่นต่อมาซาบซึ้งและภาคภูมิใจในพระคุณอันประเสริฐที่ทรงสร้างไว้ให้สยามปรากฏเกียรติยศแก่นานาอารยประเทศสืบต่อมา